ไม่ไม่เอานี่ไม่ใช่การนิ่งอยู่
ไม่ใช่การนิ่งดังนั้นยังบอกว่าต้องมันต้องไปด้วยกันกับสรรพสิ่งเลย เพราะเดี๋ยวมันจะเข้ามาเอาอย่างนี้ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันมันไปด้วยกันไปด้วยกันจำประโยคนี้ไว้ไปด้วยกันไปด้วยกันกับสรรพสิ่ง
ไอ้ที่อยู่เฉยๆนี่มันคือการเอาอยู่
ตัวนี้มันเอาอยู่อันนี้มันเอาอุเบกขามันเอาสมาธิมันเอาตบะมันเอาฌาน มันเอาอยู่ นี่แหละมันก็เลยมาอยู่ตรงนี้ไง ตอนนั้นให้ สรุปพร้อมกันไปข้างนอกเลยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย
แล้วการสรุปไปข้างนอกมันไม่ใช่การขวนขวายมันไม่ใช่การพุ่งทะยานออกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ย มันไม่ใช่การขวนขวาย มันคือล้างตัวขวนขวาย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่การขวนขวายแต่มันล้างตัวขวนขวาย ทั้งในและนอกพร้อมกันสองอย่างเรียกว่าตรัสรู้พร้อม ตัดนอกตัดในพร้อมกันตรัสรู้พร้อม ตัดพร้อมกันนอกใน ให้แตกฉานในประโยคนี้ดีๆ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่าง ตัวไม่เอามันจะล้างตัวไม่เอาเอง มันก็ล้างตัวขวนขวายให้ทุกรูปแบบทั้งในและนอก เดี๋ยวมันจะไม่เลือกทั้งในและไม่เลือกทั้งนอกมันจะไม่ใช่การเลือกในเลือกนอกสองอย่างพร้อมกันเรียกว่าตรัสรู้พร้อม สรุปดีๆ ใช้ประโยคเดียวเนี่ย ล้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะสลายตัวเอาซ้อนนอกซ้อนในให้ทั้งหมดเอง แล้วตัวเอาซ้อนในมันก็มานิ่งอยู่มันก็มาเฉยอยู่ อนัตตามันมีนิ่งที่ไหนแล้ว อนิจจังมันมีเฉยที่ไหนมันไม่มี อันนี้อุปทานมันมาบล็อกอยู่มันมาล็อกเฉพาะเฉพาะเฉพาะอยู่มันก็เลยดูเหมือนกับมันนิ่งมันเฉยแต่จริงมันอนัตตา จริงๆแล้วมันอนิจจังทั้งหมดทุกสภาวะเลย แต่นั้นทุกอย่างที่มันมาแบบนี้ก็เพราะมันเริ่มต้นในการปฏิบัติเอามันเริ่มต้นด้วยตัวเอาไง เอาสภาวะเอาลักษณะเอามรรคเอาผลเอานิพพานเอาสติเอาสมาธิเอาอุเบกขา เอามันเอาซ้อนมันเริ่มต้นด้วยสมุทัยมันก็เลยมาลงล็อกคำว่าลงล็อกคือล็อกมันล็อกตัวมันเอง นิ่งกันนี่นิ่งเฉยกันในเฉยมันก็ล็อกอยู่ แต่นั้นใช้ประโยคนี้เลยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย ทั้งนอกทั้งในไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวที่มันเอาซ้อนนอกซ้อนในมันจะหายไปพร้อมกันเรื่อยๆทุกครั้งที่สรุป หายไปเอง แล้วก็เคลื่อนไหวใช้การเคลื่อนไหว ใช้อริบทที่อนิจจังในอริบทใช้การเคลื่อนไหวแล้วมันจะช่วยขยับออกให้ จากการบล็อกในตัวมันเอง ก็ไม่ไม่ชิวหันมาใช่ไหม ไม่ได้มา เปิดเลยพิจารณาเปิด แล้วมันจะไปด้วยกัน นอกในเปิดนอกในเปิด แบบ โอเคกี้ นอกในเปิดเปิดแบบไม่ต้องเลือกทั้งนอกในเปิดแบบไม่ต้องเลือกทั้งนอกในเปิด เปิดแบบไม่ต้องเลือกนอกเลือกในเปิด นั่นแหละเดี๋ยวก็ดอกบัวบานทิ้งบานไปเรื่อยๆ บานหลุดจากบานบานพ้นจากความบาน
แล้วการขยับออกนี่มันไม่ใช่การฝืน
มันไม่ใช่การฝืนหรอกแต่ต้องขยับ เพราะตอนนี้มันบล็อกละมันมันคอยมันล็อกกับมันเองแล้วมันมันก็มันล็อกล็อกล็อก มันบล็อกอ่ะ ก็เลยต้องขยับ ถ้าไม่งั้นมันจะบล็อกล็อกอยู่อย่างนี้เลย เป็นภูมิอย่างนี้แหละมันก็เป็นอย่างนี้เลย มันจะไม่ออกต้องขยับ นั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริไปด้วยต้องดำริไปด้วยนะ อืม ดำริเตือนเรื่อยๆดำริเตือนเรื่อยๆดำริล้างดำริเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ย ดำริเรื่อยๆ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเลยความทนยากไปเอง ทิ้งตัวทิ้งบานไง ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไงอืม มันไม่ใช่ตูมทรงตูมไม่ใช่บานทรงบานไม่ใช่นิ่งทรงนิ่งไม่ใช่เฉยทรงเฉย
แต่ตอนนี้มันเหมือนมีตัวพยายามที่จะสลบพยายามที่จะออกพยายามที่จะ ทิ้ง
แค่เราเปิดยตนะ เปิดอินทรีย์เปิดยตนะเปิดหูเปิดตาไว้ธรรมดาเหมือนเดิม แล้วก็ดำริประโยคเดียวนะไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
ไม่ใช่การพยายามไม่ใช่การอะไรใช่ไหม
คือการดำริอย่างเนี้ย มันเป็นดำริที่ล้างดำริถ้ามัน
เหมือนคนจมน้ำแล้วเหมือนพยายามที่จะขึ้นจากฝั่งพยายาม
มันก็ต้องพยายามแต่มันเป็นพยายามที่ล้างตัวพยายามเอง ฟังให้ดีๆนะ มันเป็นพยายามที่ล้างตัวพยายามเอง ไม่งั้นมันจะดำดิ่งอยู่งั้น ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริเรื่อยๆเลยดำริเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ไอ้ดำริเรื่อยๆเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ดำริเรื่อยๆ เป็นดำริที่ล้างดำริ เป็น พยายามที่ล้างตัวพยายามเอง แล้วก็เปิดเปิดเปิดให้มันเสถียรกันนอกใน เปิดแบบเราไม่ต้องเลือกละในก็ไม่ต้องเลือกนอกก็ไม่ต้องเลือกแต่ให้เปิด ให้มันเสถียรกันตามปกติของมัน มัน balance กันตามปกติให้มันเสถียรกันตามปกติ ให้มันสมดุลกันตามปกติของมันนั่นแหละแต่เราไม่ต้องเลือกซ้อนลงไป ไม่ต้องเลือกซ้อนลงไปไม่ว่านอกหรือในสภาวะไหนก็ไม่ต้องเลือกซ้อนลงไป ก็ต้องใช้ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยสรุปล้างตัวเลือกสรุปล้างสลายตัวเลือกไปเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวมันจะมีตัวเลือกไงเลือกออกเลือกเข้าเลือกเข้าเลือกออกมันตัวเลือก ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยดำริเรื่อยๆแล้วมันจะล้างตัวคอยเลือกให้ จะล้างให้เองมันจะจบมรรคให้จบมรรคจบผลให้ จะมรรคระดับไหนมันก็จบให้ผลระดับไหนก็จบให้หมด ขยับเรื่อยๆลองขยับ ทุกอย่าง ล้อมือไปเลยทุกอย่าง ถ้ามันออกลำบากก็ดำริคำว่าทุกอย่าง ไอ้ทุกอย่างก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละแต่ทุกอย่างให้มันเป็นนะมหาดำริไปก่อน อย่าให้มันเป็นดำริแบบคุดอยู่ข้างใน ให้มันเป็นมหาดำริมหาดำริทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาตัวเดียวเลย นี่แหละเดี๋ยวมันจะจบมรรคจบผลให้ทุกรูปแบบเลย มรรคปฏิชนมรรคอริยะจบให้หมดเลย ทุกอย่างดำริไปเรื่อยๆ